Okay. Yeah. Let's go. I'm original. You kinda sloppy. Kinda sloppy. Think you can beat me? Try.
เอาแล้วมัน opening ก่อนหรือมันแค่อะไรนะชื่อสตูดิโออะสไป
ชื่อสตูดิโอก็เนี่ยเดี๋ยวก็มี opening ขึ้นมา
โอเคแล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับผม ShopperKung อันนี้อยู่กับกาแฟนะฮะอยู่กับเกม ใหม่อีกแล้ว <laughs> นั่นคือ Way of Samurai สี่นั่นเองนะภาคสามลงไปสอง part เองอะ
อืม
คือจริงภาคสามทุกท้ายเราถ่ายไปมันสี่ห้า part
อ่ะ
อืมแต่ลงไปแต่เพิ่งลงไปสอง part พี่ไม่ยังไม่มีตัดตัดอันอันอันตัดต่ออะไรอย่างงี้นะก็เลย ช่างมันแล้วกัน <laughs> เล่นภาคสี่แล้วกัน <laughs> โอเคโดยที่ภาคสี่ดำเนินในเรื่องต่อจากภาคสามอีกแล้ว
มันมัน ก็เรียกอะไรมันมันมันไม่ต่อกันหรอก
ไม่ไงคือน้องๆเขาแบบคิดแล้วไงมันจะแบบสุดคือมึงรู้อะไรบ้างเนี่ยคือแบบพอเล่นภาคต่อก็โอเคต่อจากภาคที่แล้วมึงก็ต้องต่อจากภาคถ้าแบบภาคที่แล้วดิมันจะไม่ต่อได้ไงจริงไหมอะไรเงี้ยเออ ก็จริงๆก็คือยุคสมัยมันคล้ายๆกับเนื้อคือมันก็คือต่อกับยุคสมัยกันคือแบบยุคยุคของภาคของภาคของภาคสองภาคสามจะเป็นเหมือนกับยุคช่วงยุคแบบสงครามของในประเทศใช่ไหมแต่ภาคนี้ที่เหมือนกับมีแบบเรื่องของแบบต่างประเทศมาเกี่ยวข้องอะไรเงี้ยเออแบบ
อ่า คือภาค
ยุคอาณานิคมอะไรเงี้ย
ภาคภาคสามเป็นยุคอ่าเป็นยุคอะไรวะอ่าเซนโงคุ
อ่าฮะ
ส่วนอันเนี้ยเป็นยุคอ่าบาคุฟุเป็นยุคที่ว่าอ่าชาวต่างชาติมาเริ่มเข้ามา ในญี่ปุ่นแล้วไงแล้วเกิดการ
อ่าฮะ ดู
อ่า
ดูมี
ปฏิวัติ
นมนมเต็มไปหมดเลย <laughs> โอ้เซ็กซี่ใช้ได้เลยเมื่อกี้นินจาเมื่อกี้ ซึ่งก็แน่นอนว่าเนื้อเรื่องไอ้ระบบต่อสู้ก็เหมือนภาคที่แล้วใช่ไหมอ่าเก็บดาบมาเป็นเอาเก็บดาบมาแล้วจะเป็นท่าของของมันต่างๆอะไรอย่างเงี้ยอ่าแล้วก็อย่างที่รู้ๆกันก็คืออะไรนะที่ว่าเราสามารถทำอะไรก็ได้ cutscene อะไรเงี้ยเออ ก็เอากึ่ง open world นิดนึงอ่ะกึ่ง open world อ่ะแต่ก็แต่ว่ามันจะมีข้อแปลกอย่างนึงคือภาคเนี้ยคือทีมงานเขาเรียกว่าหมดงบ <laughs> หมดหมดหมดทุนในการทำก็เลยทำเหมือนกับภาคสี่เป็นภาคแบบเอาฮาแบบเดี๋ยวดูแล้วกันจะฮาแค่ไหนแล้วกัน
อืม
คือโอเคถ้าเกิดว่าเล่นแบบจริงจังก็จริงจังได้แต่มันก็มีแต่ว่าคือเอามันคือมันจบยี่สิบกว่าแบบใช่ไหม
อ่า
ไอ้ยี่สิบไอ้ไอ้ยี่สิบไอ้ยี่สิบไอ้ยี่สิบแบบอะสิบเก้าแบบเป็นแบบฮามีหนึ่งแบบที่เป็นแบบจริงจังอะง่ายๆแค่เนี้ยเออเท่าที่กูอ่านมานะเขาจะพูดงี้จริง
ไม่รู้ดิ อ๋อกด X นี่หว่า ลืมไป
ๆอ่าฮะ easy normal
Easy อ่ะ
ไอ้กาแฟเล่นนะกาแฟเล่นพี่ไม่เกี่ยวนะถ้าเป็นพี่พี่เล่น
รอบรอบ
normal ไปแล้ว
คือคือรอบแรกอะจะคือรอบแรกจะเล่น Easy เพื่อไปดูดาบของ เอ็น พี ซี
อ่า
Player Status
ภาคนี้ตัวตัวเอกดูดีขึ้นเยอะ <laughs> จากภาคที่แล้วภาคที่แล้วนี่หัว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 แม่งสไลด์มาเลยอะไรเงี้ย
อืม
ชื่อของเขาคือ ชื่ออะไรเอ่ยชื่อ เฮ เฮ้ยต้องชื่อญี่ปุ่นดิ
เออเหรอ
ชื่อญี่ปุ่นดิ
เดี๋ยวนะ โอ้กด X ดิ
กด X สิพี่
มึนด้วย
เฮ้ยต้องชื่อญี่ปุ่นดิเราไปส่งเราญี่ปุ่นนะเว้ยเข้าใจไหม
เองไม่มีอินพุตยิปภาษาญี่ปุ่นนี่หว่า
แล้วมึงก็พิมพ์อังกฤษก็ได้โอ้โห
ไม่เอาอันเนี้ย
อะไรอะชื่ออะไรเฮลภาษาไอเฮลภาษาญี่ปุ่นไอนรกภาษาญี่ปุ่นอะไรก็อันนั้นก็ใส่ไปเลยไง ไม่มันเลยกาแฟไม่ไม่ฮาเลย
อ่า อ่าครับครับครับ
โอ้เธอถ้างั้นมึงก็เอาเหอะ ถ้าคือคือถ้ามึงกดไปแล้วมึงก็กดไปเถอะมึงต้องกลับมาก็ได้กูไม่ว่าหรอกกูพูดให้ฟังเฉยๆ เรียบร้อยจิโกคุแปลว่านรกอืม
อืม
ญี่ปุ่นวันละคำวันนี้นะได้ไปคนละคำนะน้องๆก็แหมเรายิ่งกว่าลุงพีแม่งยิงพีแค่สองอังกฤษแล้วของญี่ปุ่นไปด้วย
เอโต
โอเค available face นะก็คือหน้านั่นเองอะไรเงี้ยอ่า
อ๋อ จะเห็นยังไงเนี่ย
อ่าอนาล็อกขวาป่ะกดขึ้นลงป่ะ ไม่ได้อ่ะ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้
ไม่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 คิดจะให้กูซูมบ้างเลยอ่ะเนี่ย
นั่นดิ
หน้าตาดิบๆไอ้นี่หน้าดิบมากอ่ะอันนี้หน้าดูเข้มแข็งอ่านี่ดูหน้าแบบดูอ่อนๆหน่อยนึงอะไรเงี้ยเออ
เอาหน้านี้เลย
อ่าฮะหน้าดูเข้มแข็ง
เอ๊ะอันนี้เลย
อ่าอ่ะ ทรงผม ทรงผมปกติ โอ้อันนี้ทรงแบบอะไรนะแบบ แบบว่า
แบบ มัด
ผมมัดมัดมันมัดผมมาข้างหน้าหน่อยหนึ่งนี่มัดไปข้างหลัง นึกถึงปาเก็ตมา โอเค ทรงนี้แหละแน่นอนอันนี้อะไรเนี่ยนี่เข็ด
โอ้โห
โอ้โห มึงไปชุดนี้จริงอะถามจริง
เออโลเวอร์
อันนี้อะไรนะฟูโดชิใส่บ็อกเซอร์ ใส่บ็อกเซอร์เลยนะ ซามูไรใส่บ็อกเซอร์นะโอ้โหผมคิดได้ไงเนี่ย default กิโมโนก็แน่นอนว่าเล่นเล่นเล่นรอบแรกก็ได้แค่นี้นะแบบว่าทั่วไปเพราะว่า
เอาใส่นี่ก่อน
เกมนี้ก็อย่างที่น้องรู้คือมันต้องมีการเก็บชุดเก็บอะไรเพราะว่าเล่นจบแต่เราจะได้ชุดของคือแบบถ้าเกิดเราไปเล่นจบในเรื่องของกลุ่มนี้ใช่ไหมก็จะสามารถเก็บชุดของกลุ่มนี้มาแล้วมาใส่ในรอบหน้าได้เพราะอะไรเงี้ยเพราะน้องๆก็อยากที่รู้นะว่าทุกอย่างของเกมนี้เราต้องเล่นไปซ้ำไปเรื่อยๆจบรอบรอบแรกไม่มีทางจบถือว่าจบเกมต้องเล่นจบมันสักสี่ห้ารอบถึงจะเรียกว่าจบเกมที่แท้จริงอะไรเงี้ย นะโอเคเรียบร้อย แทบไม่ต่างจากเดิมอ่ะเออ ไม่มีอ c เซสซอรี่เลยอาวุธมีชิ้นเดียว
เก็บมี ปอน ชิ้นเดียว
อืมดาบกากๆชิ้นเดียว
ไอซอเบลด อ่า
ดาบกากๆมี
ปอนเช
style move ด้วยนะมีเปลี่ยนท่าด้วยเหรอ
สไตล์
อ่าฮะ
รู้สึกว่ามันมันจะมี skill เอ๊ะเดี๋ยวนะ
hand to hand อ๋อตั้งท่า
อ๋อ
ลำบากนะเนี่ยลำบากคนเล่นนะเนี่ยในการต้องมานั่งจำต้องซื้อท่าเนี่ย <laughs> ท่าฝันเหมือนกันนะ
โอเค
ก็เดี๋ยวค่อยมาดูทีหลังแล้วกันเอาจบเอาไว้จบก่อนรอบหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวค่อยมาดูทีหลัง
spear ท่า spear อันนี้ bare hand
มือเปล่าจะเป็นจ้าพนม <laughs> ลุย
ภาคภาคที่แล้วก็มีนะ
อ่าฮะจะ cancel ทำไมพี่
เออ
ไม่เออกด X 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 อืม อ่าเรียบร้อย X ออกไปใช่ไหมเริ่มเกม
เอ็นออสตาร์
start อ่าโอเค
โอเค
save character yes โอเคน้องๆก็ใช้เวลามาเกือบนาทีกว่าๆในการสร้างตัวละคร
save
<laughs> เรียกว่าสร้างดีไหมเพราะมันก็คือตัวเดิมนี่แหละ <laughs> แทบไม่ต่างจากเดิมเพราะว่าเพราะว่าอย่างที่ว่าคือจุดมันเริ่มต้นมันต้องใส่ชุดนี้อยู่แล้วเปลี่ยนชุดมากไม่ได้ เดี๋ยวพอเล่นสักรอบสี่รอบห้าจะจะรู้กันว่าหน้าตาจะเป็นยังไง
มันน่าเสียดายอย่างเกมเกมนี้มันออกแผ่นมาแค่โซนสองยุโรปอะแล้วมันต้องกด
จะเปลี่ยนไปแค่ไหน อ่ะฮะ
X ในการตกลงอะน่ารำคาญมากเลย
อ่ะฮะ อ่ะฮะแล้วไงต่อ
โอเค
โอเคกด X เดี๋ยว อ่ะ อ่ะนี่คืออะไร
เดี๋ยวนะยังยังงงอยู่
งงปุ่มวะ
คือ นั่นดิงงปุ่มขึ้นมาเลย
interface ไม่ช่วยอะไรเลยนี่บอกตรง interface ควรจะแบบมีอะไรแบบให้เราดูแล้วเข้าใจบ้าง แต่ที่ว่านะเพราะว่าเกมนี้มันก็จะมันก็จะเจ๊งแล้วอ่ะทีมเกมนี้มันจะไปแล้วอ่ะมันก็ต้องทำได้แค่นี้แหละนะอะไรเงี้ย พี่เปิดกล่องดูกันละเปิดกล่องดูต่อโอเคมันเริ่มกันที่ ชายหนุ่มซามูไรผู้หนึ่ง
เดี๋ยวนะมีมี option มาเนี่ย
นะ
เสียงเสียงอังกฤษหรือเสียงญี่ปุ่นวะเนี่ย
โอ้คุณซามูไรครับอืมถึงที่อามิฮามาระแล้วอืม
โอเค โอเค
inter interaction อ่าใช้อ่าจากมุมซ้ายล่างนะฮะจะมีบอกว่าสามารถทำอะไรก็ได้
เสียงเสียง เสียงญี่ปุ่นโอเค
สามารถกด X เพื่อ in interject interject อ่าแล้วก็สามารถ respawn ในการกดขึ้นลง แล้วกด O ในการ cancel อ่าฮะอ๋อแล้วกดซ้ายขวาในการเลือกที่หมายที่จะไปต่ออ๋อ คือเหมือนก็คือเหมือนแต่ภาคที่ภาคอันภาคที่จะมีแค่ให้เราชักดาบ อะไรใช่ไหมแต่ภาคนี้จะเหมือนกับให้เราตอบได้เนี่ยให้เรากดสามารถกด X ตอบจะตอบไหม
อาร์ X
อ่าเนี่ยจะตอบว่าใช่ผมรีบอยู่หรือตอบใช่แล้วอะไรเงี้ยผมรีบอยู่ อะไรเงี้ยจะจะไปทำอะไรที่นี่อะไรเงี้ยก็สามารถคุยกับมันได้อะไรเงี้ยเออ
เกิดอะไรขึ้น
คือเหมือนกันระหว่าง cutscene ตอบได้เอาง่ายคือคล้ายๆกับอะไรน้องๆเคยเล่น Mass Effect ไหม นี่แหละคืออย่างนั้นเลยแหละมาคือมันคล้ายกับมาคล้ายๆไอ้ Mass Effect เลย คือระหว่าง cutscene ก็ตอบไปได้ด้วยอะไรเงี้ย
อ่า โอเค งั้น I'm in hurry แล้วกัน
อ่าฮะรีบอยู่ แหมผมขอโทษจริงๆครับอืม
すみません
รู้ไว้ซะว่ากูรีบ อ่ะเราถึงที่หมายแล้วครับอืม ถึงแล้วเหรอยังนั่งสบายๆอยู่เลยไม่อยากกลับไปก็ได้ อึบ อ่า ขอให้โชคชีโชคยุนเข้าข้างคุณนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ก็มีเรื่องกันเลยซึ่งจริงแล้วรู้นะคือจริงแล้วเขาเขาบอกไว้นะคือปุ๊บหันหลังกลับแล้วขึ้นเรือจบเลยนะ
อืม
หันหลังกลับคุยกับชาวเรือแล้วกลับขึ้นเรือจบเลยนะจริง
อืม นั่นแหละ
เพราะไม่ทำ
ไม่ท
คือบอกให้รู้นะน้องว่าทำได้จริงๆนะคือสามารถขึ้นเรือแล้วกลับไปก็คือ ending เครดิตขึ้นจบจริงๆ ไม่ได้โม้ ก็ไปฝึกฟันแล้วอ่ะฝึกฟัน คือเกมมันก็ไม่คิดจะแบบสอนวิธีการเล่นให้ก่อนเลยนะคือแบบให้เราไปหาปุ่มเองอะอะไรเงี้ย
ำเอ๊ะมันได้ท่าสามเหลี่ยมแล้ว
อ่ะฮะ
เอ๊ะท่าสามเหลี่ยมเป็นดาบ เดี๋ยวขอดูแบบวิปอน กด <laughs> งงงงกับปุ่มเลย
งงปุ่มใช่ไหม ผมว่านะเกมนี้เขาจริงเพราะจริงแล้วเกมนี้เขาเขาขายขายเป็น
F O
ดี แอล เป็นโหลดเออขายเป็นโหลดนะเนาะเขาไม่ค่อยขายแผ่นกันก็แปลกใจเหมือนกันที่เนี่ยที่กาแฟไปซื้อแผ่นมาได้ก็แปลกใจเหมือนกันเนี่ย
คอนแซก Store in weapon sack
อ้าว
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยว
เรียบร้อย
เดี๋ยวนะ weapon sack โอเค อ๋อ
เรียบร้อยกูตกใจหมดนึกว่าทำอะไร
อ๋อเก็บ เก็บดาบได้เลยเว้ย
อ่ะฮะ
อ๋ออย่างนี้นี่เองเดี๋ยวแป๊บนึง
เก็บเข้าตัวไปใช่ไหมแบบว่าไม่ออกมาใช่ปะ
Move list เดี๋ยวนะ
ก็คงแบบว่าให้อะไรต้องเก็บ
ยูชินซอส
level up ท่าเปล่ากูว่ามันก็ต้องฝึกฟันไปเรื่อยก็จะมี
เดี๋ยวนะ
skill point ไอ้ skill point มาเพิ่ม
ลบลิ
ใจป่ะ เห็นไหมมันจะมีท่าที่ล็อกอยู่ก็คือเราต้องเก็บ skill point มาเพิ่มมันจะท่ามันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเตะ <laughs> อันเสยอ่ะ ท่าเป็นงังมากอ่ะ เป็นแค่ซามูไรกากๆทั่วไป
เดี๋ยวนะ เอเมื่อก่อน ตอนตอนภาคที่แล้วไอไอพวกท่ามันจะติด
โอ้โหใช้มือเปล่าด้วย
เดี๋ยวนะ เอ๊ะ
อะไร จะเล่นหรือยังเนี่ยน้องๆบอกรอดูมานานแล้วเนี่ยพี่อะไรเงี้ย
เดี๋ยว
ขอไปบวกเลยได้ไหม
คนคนคนมันเพิ่งเล่นอ่ะแป๊บนึงดิ
น้องบอกขอบวกเลยไหมพี่อยากบวก
เล่น อันนี้อันนี้เหรอวะ
ไม่รู้อ่านไม่ออกเหมือนกัน ไม่รู้มันคือไม่รู้แปลว่าอะไรไง Disable will cause to lose item lose lose its charm อ๋อทำให้เสียความสามารถบางอย่างของของดาบอาจจะเป็นเหมือนกับการเป็นรวมหรืออาจจะทำให้อย่างทำให้มันแยกออกจากกันน่ะ อาจจะทำดาบสองเล่มก็ได้มั้งไม่แน่ใจเหมือนกัน
เดี๋ยว
คือเหมือนกับมาไปอีเล่มเล่มนี้ไปโรยอีกเล่มหนึ่งมาทำให้แบบเสียความไอ stat ความสามารถของดาบบางเล่มออกอะไรเงี้ย
เดี๋ยวใส่ดาบไงเนี่ย
เอ้า พอออกแล้ว
เดี๋ยวคนคนมันเพิ่งเล่นอ่ะเพิ่งเพิ่งมาได้ รีมูฟ แล้วเขาว่าไงคลิป
equip อ่าใส่แล้วนี่แหละ แล้วมันยังตั้งท่าต่อยอยู่
หมายความว่าไงวะ
อ่ะอ่ะมึงก็กลายเป็นมึงก็กลายเป็นซามูไรไร้ดาบไปทั้งนั้นนะอ่ะ มึงได้ไปกดออกแล้วอ่ะช่วยไม่ได้จริง
งงกันเนี่ย
equip ชักดาบดิ
เอ้า ตกลงยังไงเนี่ย
อันนี้สลับอันนี้อ่ากดขึ้นกดขึ้นกดขึ้นลงเป็น
วิปอน
weapon นี่ไงก็กดขึ้นดิ ใช่ป่ะ นี่ไง
อ๋อ
นี่เอออ๋อคือสามารถทำ dual wield ได้คือสามารถเลือกใช้ดาบสองเล่มก็ได้ไงก็จะที่ว่าผมเมื่อกี้อาจจะเป็นไอ้ไอ้ disassembly ก็คือการใช้ดาบสองเล่มอะไรเงี้ย
Reverse alarm zero alarm discard
นี่
อ๋อไอ้นี่แล้วก็
มี disstand ได้ด้วย นี่ไง
อ๋อ มารู้ดู
ทางนู้นเขาคุยกันจะตายห่าแล้วมึงจะมานั่งหาปุ่มอยู่ <laughs> จะตกซะละ ทางนู้นเขาแบบเขามีเรื่องกันมานานแล้วมึงมาฝึกฟันอยู่ตรงนี้อ่ะ เฮ้ย
โอเคใช้ท่าสี่เหลี่ยมนี่เอง
ไป
ปึ๊บ โอเค
ไปกาแฟรีบไปได้แล้วเขาแบบกำลังมีเหลืองมีเหลืองกันอยู่เร็วๆจะได้มีเหลืองกันสักที น้องบอกอือนี่กินมาเกือบสิบนาทีนะกาแฟรู้ป่ะ
นะ
เออ กินมาเกือบสิบนาทีแล้วช็อกโกแลต
มีช็อกโกแลตด้วย
โคนู
โอเค
ไป อ่ะลาวานั้นเองก็มีเหลืองกันแล้ว สามารถกด select เพื่อ skip หรือ start เพื่อ fast forward ได้ด้วยอะไรเงี้ย แหมมีตำรวจเยอะจังนะแถววันนี้อะไรเงี้ยได้ยินว่ามีอะไรนะมีของสำคัญมากับเรือดำนั่นอ่า หมายถึงเอ่อเจ้าเจ้าหญิงงั้นใช่ไหมอยู่นั่นหรือเปล่าเจ้าหญิงไหนวะ ก็จะเห็นนะว่าเป็นเรือต่างชาตินะซึ่ง
เออเรือดำไงคน
เรือดำ
คนคนญี่ปุ่นเขาเขาเรียกว่าเรือเรือดำ
เรือต่างชาติเป็นเรือดำอะไรเงี้ยระหว่างนี้ก็นั่งซดชากันอยู่ เฮ้ยรสชาติเป็นไงบ้าง นี่โมเอะ ชา
日英合弁の正式
อ่าเต็นตะโอ้โหแต่ละคนแต่ละคน
この網浜にお建てになるのですよ。
อ่ะโซดค่ะ มีสามคนอันนี้คือคุนิกาวะ sister ครับพี่น้องสามสาวพี่น้องคุนิกาวะ อันนี้ชื่ออะไรนะอันนี้
ชินุ ชินุแบบว่า
日本は
ชินุกาวะเออ
世界でも有数の
เปิดเปิดเปิดอันนี้ดูแล้วกันจะจำชื่อได้กูลืมชื่อ
良質な絹の産出国。
ไม่มีมันมันมีชื่อบอกอะ
そこに
มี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 ในคู่ในคู่มีบอกอยู่
英国の技術が加われば世界に通用する
หน้าไหนวะหาไม่เจอ
絹製品ができるのです。素敵なお話ですね。
สักหน้าในนี้แหละ แม่ฉันเป็นเจ้าหญิงที่น่ารักจังเลยนะคะอะไรเงี้ย
お父様もお喜びになりますわ。
คุณพ่อคงจะดีใจแย่อะไรเงี้ย
来週が騒ぎ出しそうな話です。
อ่ะฮะ คือพี่ก็ขอไม่ไม่ค่อยแปลเยอะๆเยอะแล้วกันนะเอาว่าดูไปเรื่อยๆกันนะน้องๆพี่ก็เรื่อยๆแล้วกัน อันนี้
私は
ขั้นเขาอะไรเจ็ดสักอย่างนี่แหละอ่านไม่ทันเมื่อกี้
日本が豊か
มัวแต่ดูบทสรุป
人々の幸せに貢献できれば。
นี่ไงมีตัวชื่อตัวละครครบเลย
อืมเปล่า อ๋อ
ใช่ไหม บอกฝั่งด้วยไง
อืม
อันนี้หลับซะแล้ว ได้โปรดช่วยด้วย คืออย่าเพิ่งหลับสิคะคุณคุณโมโรได้โปรดเปิดขึ้นมาก่อน <laughs> ขอพับไปแล้วเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น คุณชิเกรุนะครับคุณชิเกรุโมโรเป็นคนอะไรนะสักอย่างหนึ่งอ่านไม่ทันเมื่อกี้ อ่าเป็นคอมเป็นการแสดงที่น่าสนใจมากครับผมแบบฟังตลอดเลยนะเมื่อกี้แค่เขาพับเขาพับไปเฉยๆอะไรเงี้ยเออ ขอบคุณมากครับฮ่าฮ่าฮ่า อะไรของมันวะเนี่ย อะไรของมันวะเนี่ย
<laughs>
โอ้เกมแม่งกันนะ คือว่าเป็นเป็นปานปูเรื่องเริ่มต้นอะไรเงี้ยเออ อ่ะเสร็จแล้วมีอะไรจะหมูจะมาจากกาจะไก่ต่อเสร็จแล้วมันต้องมีเรื่องไงเพราะว่าทั้งนั้นมันก็ไม่มันใช่ไหม
อืม
มันต้องมีเรื่องเกิดขึ้น มายืนเก๊กกันนั่นแหละทรงผมก็สาวสกิดแม่ซะเหลือเกิน อันนี้กลุ่มอมิฮาระอ่า
ไม่มีอะไร
ฟังให้ดีนะพวกเราอ่า อะไรวะเซโนโฟบ มาที่นี่ จะให้มีอะไรผิดพลาดล่ะอืม ข้าขอใช้เกียรติของข้าปกป้องที่นี่สงบสุขที่นี่เออเนี่ยทหารเพียบปืนเยอะ มึงรู้ไว้ซะมึงมีเรื่องนี้กูยิง นี่มีเจอ่าเป็นทหารทหารคนสนิทอ่านชื่อมาอีกแล้วแม่ง
เป็นเป็นเป็นอะไรวะผู้บัญชาการ
ผู้บัญชาการอ่า
ผู้
ตูม มาถึงก็มีเลี้ยงเลยทีเดียว เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ไม่ไม่อลังการเลยคือแบบแบบมันเกมแม่งต้มต้มแม่งทุนต่ำมากอะ มาแล้วเฮ้ยพวกเราเอ้ยพวกเรามาแล้วพวกเราดูเก๋าไม่เก๋าเว้ยกินก็เราไม่จ่ายตังค์ มันกินกับเราไม่จ่ายตังค์เหรอ พวกแกบังอาจ จึ๊บมาละเป็นไงล่ะถ้ากูกินแล้วกูไม่โดนมางี้หรอก เฮ้อ อันนี้คือเล็กเล็กโดอาคากิ แกบังอาจมีหน้ามาโชว์ที่นี่ก็ ไอพวกโจรอย่างพวกแกต้องโดนกำจัดหน้าเหี้ยมมาก
จะตัดสินพวกแกในวันนี้แหละ
อืม อุปปาไปเลยไอพวกหมาไอพวกหมาที่ฟังกับฟังคำสั่งเออ ลุย ลุย แล้วใช้เรียกแล้วใช้เราเลือกใช่ว่าอยู่ฝั่งไหนทีนี้คราวนี้ชัวร์กูว่าอื้ออื้อเลือดสาดกระจาย อี อื้อหลับเฮ้ยทำได้ไงอ่ะกูตกใจด้วยเฮ้ยจะโดนกูโดนกู จัดการมันเลย มึงชักดาบไปดูเพื่อนเลยลุย เย่ พวกเราก็อย่ายอมแพ้บวกด้วยสนุกสนานเย่
กูไม่รู้เรื่องกูบวกด้วย
แล้วกูล่ะ เอ้ยบอกกูล่ะพิชิวโอ้โหเอฟเฟกต์แม่ง แล้วพระเอกอะแล้วกูล่ะ ท่านซามูไรคะ
อะไรหรือ
อะไรครับมองหน้า ได้โปรดช่วยเขาสักทางหนึ่งเอ่อช่วยอะไรครับ
เอา
เอา
เอาเอา
จะเอาใช่ไหมน้อง จะเอาใช่ไหมน้อง Basic Combat อ๋อมีสอนอยู่นึกว่าจะไม่มีสอนซะอีกกด แอล หนึ่ง ในการชักดาบใช่ไหมแล้วกดสี่เหลี่ยมในการโจมตีเบาและสามเหลี่ยมในการโจมตีหนัก สี่เหลี่ยมจะโจมตีเร็วอ่าแต่สามเหลี่ยมจะโจมตีช้าก็วางกันไปแค่นั้นแหละง่ายๆอืม เฮ้ย จ่อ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 โอ้เฮ้ยจ่อจะเตะเออเออ บอกเฮ้ยจะเตะ <laughs> มึงจะเตะ
เดี๋ยวหลบยังไงวะเนี่ย
จ่อจ่อจ่อ เฮ้ยจ่อเออ ได้โปรดระวังโดนเขาตีนะเออรู้กด
แล้ว เมื่อกี้เกือบโดนก็ตี
กูเกือบโดนเพราะมึงมาพูดเนี่ยกด อาร์ หนึ่งกันแล้วก็กด อนาล็อกขวา O อะไรเมื่อกี้บอก
อ๋อ โอเค
โยกกด O ใช่ไหม
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
อ่าชุยโจโจเลือดเพิ่มเองเลยนะเลือดเพิ่มเองเรื่อยๆด้วยนะ เพราะงั้นถ้าเกิดเราเราสู้เราเราถอยไปเรื่อยๆเดี๋ยวเลือดเพิ่มเองได้ด้วย โจ ชาวบ้านมันก็ดูไม่กลัวดาบเลยไหม <laughs> ญี่ปุ่นมุงอย่างนี้แหละญี่ปุ่นมุงกันญี่ปุ่นมุง <laughs> เอื้อ หยอหยอจอจอเอื้อหยอจอเออเออจะเออเออจะจือเออเอออือบอกไอ้จอแทงแทงอือ
โอ้น่ารำคาญ มึง
ระวังด้วยมึงจะพูดทำไมเนี่ยกูฟันมันอยู่เนี่ย
มึง
อ่าไม่พอดู ability นะก็คือว่าให้ดูทางมุมซ้ายล่างมันจะสามารถจะมองเห็นนะว่าอะไรนะเออ
สีอะไรอ่ะ
I will decrease ถ้าเกิดว่ายิ่งลดมากใช่ไหมต้องเอาไปซ่อมอ่า ใช่ไหมถ้าเกิดไอ้ไอ้รูปดาบเราอะมันเป็นเกิดสีแบบว่าจะพังให้เรียกเอาไปซ่อมอย่าลืมด้วยอะไรเงี้ย เรียบร้อย เอาไงต่อ
ระบบเปลี่ยนไปเยอะมาก
ใช่
อย่างหนึ่งแผ่นแผ่นมันคูณสองด้วยทำให้ปุ่มปุ่มมันสลับกัน
First kill เรียบร้อยได้ trophy ไปแล้ว
แทนแทนแทนที่จะเป็นปุ่ม X แต่มันเป็นปุ่ม O ซะงั้น
อ่ะฮะเอ๊ะพอเขาสู้กันแล้วเนี่ยโมเอะค่ะเอ๊ะบอกกูไม่เกี่ยวกูยืนดู
มึงมึงเห็นกูกินกินก๋วยเตี๋ยวเรือยังไง
เห็นกู <laughs> <laughs> เหมือนกินก๋วยเตี๋ยวเรือไงปกตีขนาดนี้โอ้ฝรั่งมุงญี่ปุ่นมุงตูมอ้เดี๋ยวขอจับสักนิดเปียก เออมิสลอล่าครับได้โปรดระวังด้วยนะฮะแบบว่าที่นี่ไม่ปลอดภัยเราควรกลับเข้าไปนะในเรือนะครับไม่มีทางค่ะ หนูชอบความวุ่นวายอ่ะหนูชอบความแตกแยกหนูจะดูค่ะมีเลยเปล่า
船を下ろしてください。
ได้โปรดเอาเรือลงด้วยไปดูความแตกแยก
私も港へ行きます。
ทุกคนไปก่อนได้เลย
ฉันฉันฉันไปที่ท่าเรือหน่อย
ไปแล้ว ไปท่าเรืออยากไปดูความแตกแยก
ล้อเล่นไงเนี่ย
ล้อเล่นไงเนี่ยดูความแตกแยก แม่สุดยอดจริงนะครับเนี่ยคุณหนูเนี่ยแบบชอบความแตกแยกนี่เหมือนใครสักคนในประเทศไทยไม่ใช่ละ <laughs> ไปด้วย เอกก็ด้วยเหรอไม่เอาเนี่ยท่านเขา อืม มันไม่ใช่อย่างนี้อ่ะไม่เอาเลยไม่ชอบเลยอ่ะอือ
ところで
เอามาอีก
姫君たち
เดินไปเดินมารู้สึกว่าจริงๆรู้สึกคือจริงถึงทำไมถึงบอกทำไมที่พี่พี่ถึงรู้ว่าเกมนี้มันเป็นเกมที่เอาฮาเพราะว่ารู้หรือไม่ครับน้องว่าสามารถแต่งตัวเป็นเจ้าหญิงนี้ได้
อ่า
โดยที่เอาหัวหัวของของตัวเราปกติได้แล้วตัวเป็นเจ้าหญิงเนี่ยได้
เออ
แล้วคือแบบแค่นี้ก็เอาฮาแล้วเข้าใจไหมตัวเป็นเจ้าหญิงก็ถือดาบมาไล่เตะคนอ่ะแม่ง หรือทำหน้าหรือทำหน้าเหี้ยมๆแบบแบบภาคสามแล้วเอาตัวเป็นเจ้าหญิงอ่ะนักรอแม่งฮาที่ว่า ข้าจะไม่โชว์ความ อะไรนะให้อภัยแก่เจ้า จงตายเถิดด้วยดาบบงพระของข้าอะไรเงี้ย Defense Break สามเหลี่ยมในการอ่าโอเค จิ้มเอื้อเอื้อเอื้ออ๋อนี่ไฟลูกเยอะใช่ป่ะ Defense Break ก็คือแทงให้มันกันแตกแล้วก็ฟันต่อ ชาวบ้านนี่ก็แม่งยืนดูแม่งแม่งแม่งไม่กลัวดาบจริงญี่ปุ่นมุงจริงเว้ย จิ้มอื้อ เฮ้ยจออื้อบล็อกเฮ้ยจับจับจับเนี่ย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 จิ้มมันเฮ้ยจอเออจับถีบอื้อ ดาบกูขอ จะจะเก็บดาบนี่ต้องเตะดาบเอาใช่ไหม
เออ
เอามือเก็บดีๆไม่ได้ต้องเตะเอามึงคิดได้ไงเนี่ย
คือคือคือเก็บดาบเร็วกว่า
อ่าฮะ อันนี้ก็แจวมาแล้วครับยิงเลยนี่ก็ไฟน่ากลัวมากโอ้ยตายแล้วความแตกแยกครับมาถึงนี่เลยเหรอ คนเรือคะเร็วๆหน่อยสิคะบอกเออกูเร็วแล้วกูได้แค่นี้แหละกูจ้างมากูมาแค่นี้เออ
ก็ ก็คือลมมันซัดมาทำไงได้ได้แค่นี้
เออ โอ้ยโอ้ยโมโหแล้วจะแปลงร่าง มาถอยไปอื้อ มันยืนดู นานๆจะเย็นนะนะพี่ๆค่ะใจะเย็นนะคะ เดี๋ยวดูเลยยาวไม่ทันอ่ะเหลือเอาอีกลำแม่งไปแม่งเร็วกว่าอีก
เอา เอามันเร็ว
ไม่เรือมันเร็วกว่าวะอืม จะไปบีบคอโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไปไปหมดเลย
เร็ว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 หน่อยเอ๊ะ อี เกมมันบ้าบอแล้วเนี่ย คือไม่เล่นมันมันหาสาระไม่ได้เนี่ยจริงๆอ่ะ ไม่เร็วนี่อ่า แกบาดบุกเข้ามาได้ขนาดนี้ อ่าฮะ เราจะจัดการแกด้วยพวกเราเองตายซะเถอะจีนี่เป็นแป้งชนิดหนึ่ง
เออ
อ่า multiple opponent ก็คือจานใช้ท่า combo รัวๆใช่ไหมเมื่อกี้ไม่ได้อ่านเลย ช่างมันเลยไปก็เอาเป็นว่าน้องๆไป pause อ่านเองแล้วกันอยากรู้มันเป็นเล่นยังไงก็ไปเล่นอ่ะ บล็อกมีบล็อก
เดี๋ยว
บล็อกอุ้ย โดนจิ้มเอวไปแล้ว ฮึฮึอื้อกาแฟกาแฟอย่าเพิ่งแพ้สิกาแฟ จิ้มเอวจิ้ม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 อื้ออื้ออื้อจิ้มอื้อ บล็อกบล็อกให้อะเคาน์เตอร์แล้วแบบทำแบบภาคเก่าได้ป่ะที่ฟัน
ก็เนี่ย กำลังลองอยู่เนี่ย ได้ปะ มึงน่ารำคาญ
มึงไงอีกแล้วมึงอีกแล้วเหรอ
มึงจะพูด อุ้ย
โอเค Spring into action harvest their soul ก็คืออ่าให้จัดการ sub action แล้วก็ดูดรับวิญญาณของมันมาอะไรเงี้ยก็คือให้เกตแล้วก็ให้เกตขึ้นมาถึงครึ่งแล้วกด อาร์ หนึ่ง แล้วกดอ่า
แอล หนึ่ง อาร์หนึ่งวัตอน
วิดอาร์ หนึ่งอาร์ หนึ่ง อ่ะพร้อมกันจะเป็นการอะไรนะใช้ท่าไม่ตายขั้นสุดยอด Spring Harvest เนี่ยเออ อ่าฮะจะ cancel all attack อ่าทำให้สามารถโจมตีด้วยพลังเต็มที่อะไรเงี้ยแล้วกด อ๋อรู้สึกเออรู้สึกว่าภาคนี้กูเคยดูมาคือเหมือนกับว่ามันไม่มีระบบไอ้ระบบแต่งั้นไม่มีแล้วแต่ว่าจะเป็น
เอ้ยชิด
จะเก็บดาบทำไมเรา คือแบบภาคนี้เหมือนกับว่าถ้าให้เก็บเออเกตใช่ไหมเสร็จแล้วพอกดปุ๊บมันจะฟันอย่างเดียวคือเราจะฟันไม่หยุดอ่ะเข้าใจไหม อื้อแทงอิชอิชโออิช จิ้มจิ้มอื้อโชจะฟันจะฟันนะเจ๊คนเมื่อกี้แล้วดีมากนะคะคุณซามูไรค่ะความแตกแยกคุณทำได้ดีมากค่ะ จัดการต่อไปนะคะความแตกแยก
เดี๋ยว มีมีมีมึงคนเดียวให้ทายกูอยู่คนเดียว
กับซีเนียเก็บ item คือรู้สึกว่าภาคนี้ไอ้ระบบที่แบบฟันแบบชิงโชชิงโชชิงโชไม่มีแล้วจะเป็นภาคนี้จะเป็นแบบเหมือนกับแบบว่า กดแล้วเหมือนกับเล่นเหมือนเหมือนเหมือนกับพวกบาซาร่าที่เราเล่นเกตแล้วแบบศัตรูตีแล้วไม่โดนแล้วตีมันรัวได้อะไรเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างนั้นแทน
อ่ะ นะ
แล้วกูไปไหนต่อทีนี้เอาอือหือ
รู้สึกรู้สึกแอนิเมตทำมาได้
อนิเมะทำมาได้ห่วยห่วยแตกมากใช่
ห่วยห่วย ห่วยกว่าภาคสามอีก
ใช่ห่วยแตกมากอะ ท่าเดินท่าวิ่งท่าตัวละครมันไปหมดแล้วอะ มาแล้วอยากความแตกแยกอยู่ไหนครับความแตกแยก เอา
เอา
มาถึงก็โดนเลย
เอา มาเลยก็โดนเลย
เอาความแตกแยกถึงตัวหนูคุณหนูแล้วคุณหนู ชิบหายแล้ว
เขาไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวเรือกันนะเว้ย
ก็เตือนเลยกันด้วยชิดอืม ท่านคุณหนูคะ มากันเราเดี๋ยวนี้เฮ้อ เราไม่ต้องห่วงเราจะจัดการพวกเราเองไม่ไม่ไม่เจ็บไม่ปวดหรอกความแตกแยกเราเยอะแยะอะไรเงี้ยได้โปรดอย่าเอาไงครับฝันเลย
ช่วยด้วย บวกครับ
เราช่วยผู้หญิงไว้ก่อนใช่ไหมแกประกาศมายุ่งกับผู้หญิงคนนี้เลย ได้โปรดช่วยหนูด้วยค่ะความแตกแยกช่วยด้วย จัดให้ต้องกดต้องกดคุยไงกดคุยอ่า
เดี๋ยว ต้องกด X อ่า
ปล่อยเธอเดี๋ยวนี้ไอ้ไอ้ขี้ขาด ให้ฉันจัดการเองข้อสามให้ฉันจัดการเองเลยไอ้ขี้ขาด มาละ โอ้โหมาด้วยโอ้โห
มึงลงยังไงของมึงเนี่ย
เจ็บเอวเลยกู อย่านะอาคากิอืม ไอ้บังไอ้หมานี่บังอาจ อ่ะฮะ มาแล้วไอ้เลว
ชั่วเร็ว
อืมแล้วเราเข้าฝั่งนี้ใช่ไหมเนี่ย ลักษณะเหมือนเราเข้าฝั่งนี้แหละ อ่ะฮะ ผมว่าเจ้าจะไม่ใช่คนเลวนะให้ตอบได้ตอบไหมครับนิ่ง ผมจะผมจะช่วยครับผมไม่ชอบหมา <laughs> ถ้าตอบนี่กูว่าไม่มีเรื่องทั้งสองฝ่ายกูว่า
อืมเอา
ก็จะช่วยไงก็จะช่วยผู้หญิงใช่ไหมล่ะก็ต้องตอบข้อแรกสิใช่ป่ะ
เดี๋ยวคือ เอาไงดีวะอ่ะ
หรือมันจะมีหนังกันทุกคนเวลาถามจริงเหอะ ฮะ event change based action ก็คืออีเวนต์จะเปลี่ยนไปตามที่คุณทำทำอะไรต่างๆอ่ะโอเค
งั้นก็ตามนั้นเลย
เมื่อกี้มึงตอบอะไรอ่ะ
คือไม่คือคือรอบแรกกูกูไม่ซื้ออะไรแล้วคือกูจะดูดาบทุกคนอ่ะ
ก็ก็บอกแล้วว่าด่ารอบรอบแรกว่าอะไรที่บอกน้องๆว่ารอบแรกไม่มั่วแน่ๆ เฮ้ยไอ้จ่อจ่อ มีขอคุยด้วย อ๋อจะคือจะจะจะลุยต่อหรือว่าจะเฮ้ยมาแล้วอะไรเงี้ย เอื้อเจ้อเอื้อ
โอ้โห โอ้โหโอ้โห
ระวังตายพี่
โอ้โหมาจากไหน
เดี๋ยวเลือดเราเลือดเราเลือดสีเขียวเลือดสีสีม่วงเนี่ย
เดี๋ยวนะนั่นดิ
มันทำไมมันมันฟันเราฟันมันเสีย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีมีระบบอะไรด้วยเนี่ย
นอนนอนถีบไงไม่ให้มันฟันเราต่อไง เอื้อ อื้ออื้อ อื้ออ่าคือเหมือนกับไอ้ไอ้ศัตรูศัตรูตีเราเสียเลือดสีสีม่วงนะแต่ไม่เสียเลือดสีเขียวแต่ศัตรูเสียเลือดสีเขียวไงไม่รู้แปลกๆไงไม่รู้
สีเขียวมันคืออะไรวะเนี่ย
ไม่รู้เอื้อ้
โอ ยเจอเจอหัวหน้าเลย
ไอ้เกตเต็มนั่นนี่กดอะไรนะที่ว่านะอะไร แอล หนึ่ง อาร์ หนึ่ง เลยป่ะ โอ้ยชื่อข้าเถอะไม่เอาไม่เอาไม่ดีไม่ดีเห็นนี่เหรออะไรเงี้ยฟันฟันหน้าตัวเองด้วยเมื่อกี้ แม่งฮาสัตว์อะ เอื้ออื้อทีบ ย่อ อื้อ ตายนะเว้ยตายนะเว้ยอู้อู้เลือดเขียวลดแล้วเอื้อ ข้าจะไม่ยอมตีคนที่ย่อที่นอนอะไรลุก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  ชีวิตชีวิตอย่างว่าชีวิตใคร
เดี๋ยว เอโต
เออ
เออมีมีไอ้นี่เด้อ
ช็อกโกแลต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 อื้อ
ใจเย็นใจเย็นพี่เอ้ยกูขอกินกินกิน
ไอ้นี่ก็ขึ้นจากให้กูให้กูตอบเนี่ยเอื้อ
โอ้ย โอ้ยโอ้ยก็ขอกินยาก่อนดีครับพี่เอ้ย อุ้ย
อื้อ
น่าน่ารำคาญ
จะตบหน้ามันละอื้อ
โอ้ย เลือดมันล้นไปไปไปถึงไหนโอ้
อื้อ
อะไรวะเนี่ย
ไอ้นั่นมันช่วยกูบ้างดิ
โอ้ย
อ้ออ้อ คือเข้าใจว่าเหมือนกับสีสีม่วงคือมันเป็นเกราะหรือเปล่า แต่ก็ไม่น่าใช่มันจะเป็น stamina สักอย่างมากกว่าอื้อ อื้อ
เดี๋ยว
นูนจ๋าช่วยพี่ด้วย
ยังไม่คล่องเลย
อ่าเอายามาให้กดซ้ายแล้วกดซีอ่ากดสามเหลี่ยมเลิน เลนโซแฮดบินเลยอ๋อคือได้ skill ท่าใหม่เพิ่มขึ้นอุ้ยโดนเพื่อนเรา เอื้อ เชอรี่มูฟได้ท่าใหม่มาเพิ่ม ได้ trophy ทีเดียวอื้อ
โอ้สู้ยากเลย
อื้อ
เอาไงดีวะ
เพน
เอ้ย โอ้ย ไอ้ศพนี่ขวางไม่ให้เดิน
เออจิ้มเออเออได้ได้ได้ฟันไปเลยฟันไปเลยเออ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 เอาสิอ่าเรียบร้อย ชนะได้เพราะแต่แม่งท่าเรือชัดๆอ่ะ
โอ้
เออทำไมกัน เฮ้ยจ่าครับหัวหน้าไม่ต้องห่วงผมมีเรื่อง ไม่เลวนี่ อ้าว เฮ้ยอาคากิกูว่า
อ๋อโอ้ย
เราไว้วันหลังๆดีกว่าวันนี้เราไม่มีตังค์แล้ว พวกเราถอย อืมพูดแบบตัวร้ายเลย เก็บดาบตัวร้ายจริงๆ ฝากไว้ก่อนเถอะใช่ไหม อืมข้าเห็นเจ้าถือดาบมา อ่าจะพูดไงดีเจ้าจะร่วมสู้กับเราไหมอ่า ข้าหวังว่าเจ้าจะเป็นซามูไรที่ช่วยเหลือเราได้ดีอะไรเงี้ยอ่า เรายินดีที่จะเปิดรับเจ้านะอืมอะ อะไรกันเกิดขึ้นอาคากิเดียว
เอา
ไปละเอ้า
เอาตกลงมึงจะเอาไงกันแน่เนี่ย
ตกลงไงกันแน่เนี่ย กูงงมากเลยเนี่ยเกมแม่งอะไรวะ
モロさん、網浜の治安は
เออคุณโมโร่ค่ะแบบว่า
大丈夫なのでしょうか。
ช่วยรับช่วยที่นี่หน่อยนะอะไรเงี้ยอ่า
ついては善処いたします。
จ้ะได้จ้ะเดี๋ยวจัดที่ที่จัดให้ค่ะน้องไม่ต้องห่วง
皇妃様には私がついておりますので、ご安心。
อ่าฮะ อันนี้คือเหมือนกับฝั่งของชาวต่างประเทศเนาะเอออันนี้ชาวต่างประเทศ อ่าฮะหนูจะสนใจที่นี่นะครับไปแล้วครับ อ้าวแล้วหนูก็มาแค่นี้ <laughs> หนูมาดูความแตกแยกแค่นี้นะ แตกแยกจังเลยเนาะอืมตีกันสักขนาดนี้ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่าง ShopGameSteam Alien Warrior Steam Shop Sunfer Store Game Store for Gamer Steam TKK-Game Store ที่ให้การสนับสนุนช่องของผม ใครสนใจซื้อเกมไทยแล้วก็เข้าไปชมได้ที่ description ใต้คลิปได้เลยนะครับ